เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
คน killer กันทีทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว killer กันทีทำไมพูดเดียวกันเองไอ้
ตัว
อ้าวพวกเดียวกันเหรอ
นี่
เออ พวกเราแค่พวกเราแค่ไปผ่ากองไฟมากันเฉย
เออ ไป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 กลับว่า
ไอไอไอสองไอสองไอสองตัวนี้ไปผ่านไอตัวไอสองตัวนี้ไปบุกไฟ ผมบุกน้ำ
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่รอพวกเราเลยลงบ้านเกิดของพวกเราไม่
ๆนะ ของเราเย้ เย้ นะ
ทุกคนนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในคลิป Forsaken ก็คือ ช่วงนี้ก็อาจจะเล่น Roblox map Forsaken เยอะหน่อยเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำครับ map อื่นก็น่าเบื่อไปหน่อย ถ้าใครมี map อะไรอยากแนะนำก็บอกผมได้ ping หรือเปล่าเนี่ย
ปิงนะไอ้กูเรียกว่าทำไมนะ
เห็นนายเห็นเห็นนายขยับไปมา เห็นนายขยับแบบ ping อะ อ้าว ไม่โดนด้วย อืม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 โคตร ping เลย ping เท่าไหร่วะเนี่ย อืมอืมอืม โอเคโอเคพอพอพอ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ย้ายไปเซิร์ฟส่วนรวมกันเลยดีกว่าไปเล่นเซิร์ฟส่วนรวมกันดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่อยากเล่นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ
ใช่ใช่
จอกมาครับก็ต้องรำคาญ
คิคิมาม่าคืออะไร
เนี่ย
โอเคมาแล้ว
ร้านร้านไหน
ฮะ รู้อ่ะ
โอเค
โอ้ ต้องรอหนึ่งคิวเท่านั้นช่างเถอะรอไปเดี๋ยว
จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเล่นตัว ที่ไม่ถนัดอย่างเกรซ หรือว่าทูไทม์หรือว่าเอลเลียตหรือว่าเอ่อ แชน หรือเปล่าลืมละ เอ่อระหว่างที่ผมไม่ได้อัดคลิปมานานก็เพราะว่าผมไม่อยู่บ้านอาจจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ได้ไปแอบฟาร์มมานิดนึงหลังจากตัวที่ผมไม่ถนัดทั้ง กี่ตัวก็ไม่รู้นะครับอย่าง เอลเลียตไม่เกี่ยวไอ้ทูไทม์กับเกตนะครับที่ผมบอกไปว่าผมไม่ถนัดในการเล่นตัวพวกมันเลย ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มมาจนมันเอ่อเวลเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากครั้งที่แล้ว เวลโคตรน้อยเลย
เอาเอาแบบนี้ โอเคทุกคนใครที่จำเสียงผมไม่ได้ผมรู้แต่ไม่ได้ก็เออก็เหลือของมือ
ครับก็ดูชื่อตามในเกมแล้วนะครับว่าใครชื่ออะไรบ้าง
โอเค จำได้นะจำได้มิกกี้เมาส์ เอ้า
<laughs> ว่าเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วเกมเริ่ม
โอ้ยไอ้หมอ
เฮ้ย
โอเคนะผมก็ขอพูดเยี่ยมทุยทุยของรอบนี้ก็คือ
<laughs>
ก็คือว่า ผมเนี่ยเคยอ่านกับช่องแจ็คมาแล้วผมสองคลิปหรือสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปที่เท่าไหร่ นี่ก็คือไอคลิปสตองเกตเป็นท่านกาไปแล้วผมในโหมด สอบแล้ว
แล้วเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูนะครับสำหรับคนที่จำไม่ได้
ก็ประมาณนั้นครับจะเป็นแบบ
เอา
แบบคลิปล่าสุดอ่ะก็แบบอ่า เดี๋ยวกูขอให้มึงสร้างหมู่สร้างโค้ดหน่อยนะครับโค้ดหน่อยว่า
ไม่เกี่ยว
โค้ดโค้ดว่านี่ก็จะผมว่าจะจะเล่นเกมอะไรระหว่างระหว่างสตองเกตเป็นเรื่องกาว
ให้โหวตเหรอ
นิด เออพูดนะ
สร้างโหวตอะนะ
เออสร้างโหมด
อ่าฮะ
ก็คือมีสตองเกตเป็นเรื่องกาวฟี ก็เกม เกมอะไรต่อดีวะ
โอ้ยทำไมมัน โอ้ยมันเลื่อนไอ้นี้ไม่ใช่ไปว่ะไอ้แถบปั่นไฟเนี่ย
ตัวติดข้อหยิบเลย
ไม่โดนด้วย <laughs> อ้า อ้า อะไร แล้ว วี ไอ พี เหมือนกันด้วยไงประเด็น โหเขียวอือเลย เอาตายแล้วหนึ่ง
ดีนะมันยังไม่ได้เล็งกูถ้ามันเล็งกูนี่บอกกูน้องอ่ะบอกเลย
ปาบ <laughs> แทงหลังไปทีนึง ไปนู่นแล้ว
ไม่ได้ปืนไอ้สัตว์
เอา โอ้ ปิงหรือเปล่าวะเนี่ย ขออนุญาตเช็คปิงก่อนนะครับปิงแปดสิบก็ไม่ได้เยอะนี่หว่าทำไมมันแทงไม่โดน หรือว่าหมุนหน้าจอเร็วเกินไป ใครที่ทราบสาเหตุพิมพ์บอกผมหน่อยทำไมมันแทงไม่โดนทั้งที่ผมหมุนหน้าจอแล้ว หรือว่าผมกด skill ช้าไปหรืออะไรสักอย่าง
เขาแบบว่า
เอ้า
กินแล้ว
ก็มันบล็อกตอนครูคิดอันนี้ทำไมวะเนี่ยยังไม่ได้ตี ไม่โดนอีกแล้ว คลิปบล็อกก็ไม่ได้กิดนะทำไมมันแทงไม่โดน อย่านะอย่าทำอะไรเกรดเรา อ่ะแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับก็จะอัปเดตเกรดโหกมาหนึ่งพฤศจิกายน
อ้าวโอเคร้อย
อ้าว ตอนนี้ครับครูคิดหัวร้อนครับออกเกมแล้ว กระชับปูน บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่า แล้วก็เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ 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 โอ้เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ ป้าบเอ้ย
ทั้งหมดนี้ไหมครับ
โอเค เฮ้ยเกมมันบั๊กว่ะ โอ้โห
สาว
แกโดนไล่เราแกโดนแล้ว
ปั่นไฟช่วงนี้ลำบากแท้ไม่รู้เป็นอะไร อะไรอะไรนี่อะไร
จริงของกระชับปู ลองดู
อะไรนะไอ้กระปูนอะไรนะ
ชื่อจริงของจอนโดกระชับปูคือหับจอนโดเลย
เอครับจอห์นโดคืออะไรวะ
แฮปจอนโดมันความจริงมัน
โอ้โห
แต่แค่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ใช่
เอ้ยไม่โดน ตายแล้ว ตายแล้ว
เนี่ย ด้านบน
ตายแล้วเฮล
โอ้ย
เฮล เฮลอะ ตายคนแรกเลย
แล้วตานี้คงคิดอีกแล้ว
ฮะฮะ ฮะฮะ เดี๋ยวคุณเจอศูนย์ศูนย์เจ็ดมาตัวสี่ผม ไม่ใช้ skin ไม้ตัวสี่ใช้ skin นี้ดีกว่า
ด้วยแถมไปครูคิดดีโด้ด้วย
ไม่มันดีโดอะไรล่ะนี่มันดี ดีว่า ดีว่าไดโย ครับมีคนพิมพ์บอกผมมาแล้วว่ามันชื่อ skin ดีว่ายาไดโย เอ่อในคลิป
อย่า
เอ่อคลิป Forsaken part ไหนก็ไม่รู้นะครับ
ดีโดแล้วเป่ากระถา เอาไม่ได้จะคุยว่า
ครับมาแล้วครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ่อแล้วก็ เอ่อ ปั่นไฟ
อืม
ปั่นไฟ
จะ
เอ่อ teleport เอ่อ แล้วก็โคลนนิ่ง
แจ็คสงสารเด็กเลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เด็กนั้น เฮ้ดีโดนี่ เกิดแล้ว ตึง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 
ผมเหมือนปั่นไฟกันไวอย่างมาเซิร์ฟนี้ เออ เออเราก็ไม่มีหน้าที่อะไรก็นอกจากปั่นเออ
ก็พูดมัน ดูเนี่ย
<coughs> ดีว่าไดโยมันอยู่ข้างบนชิงช้าสวรรค์นะ โอ้ปั่นไฟโคตรไว
มันเป็นเฟรลี่โอ้โห
เฟรลี่เหรอ ไฮ ไฮดีว่าไดโย
เฟรลี่
อ้าว
ว่าตัวนี้มันเป็นเฟรลี่
ทุกคนครับ ผมขอข้ามไปตรงที่มันสำคัญสำคัญนะ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไป
ตีตุด และมันก็ตาย
อ่าแล้วผมได้เป็นด้วยไง
สแลชเชอร์มาสโตนสามครับ
โอ้ยสเลเชอร์ โนทีเมอร์ไม่อยากโดนแบน
ใช่โนทิมเมอร์ เอาตกตก
บอกว่า
เอาเอา
แต่มาแล้วมันมาแล้วเด็กชายสีมาแล้ว
นี่คือ
เด็กชายสีคนจะไงได้โอ้ยดูสิแบบ ดูสิเดินตาม
หายไปไหนแล้ววะ ช่างมันเอาไอ้นี่ก่อนเลยก็ได้
ว่าเจี๊ยบได้ไหม เราเอ้ยเจอเม็ดคิดเฉย
ไป นี่ดีดีเจอหมูแดง ได้ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องเจอหมูแดง
เราต้อง
ไอ้นี่มันลูปนี่หว่า ยิงไม่ค่อยถนัดลูปอยู่
เล่นแน่ เฮ้ยมันเป็นมันสโตนสีนี่ว่ะ
เฮ้ยมันปิงยังวะ ไม่ใช่ปิงมันตีไม่โดนเว้ย
อืมมันมันมา
มานี่เลย โอ้ยปิง
บิวแมน เดี๋ยวใช้ชื่อคุณ
เน็ตไม่ดีว่ะ
เฮ้ยอาจารย์กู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 ทำอะไรให้มึงกูบอกอะไรให้กู
อะไรอะไร อะไร
แม่ก็เจอ
แป๊ก
ตายไปที่ว่า
แล้วเหยื่อรายต่อไปเชเลสกี้ไมสโตนสามเอ้ยไม
จะมาที่
ไม่ใช่ไม่ใช่เชเลสกี้ไอเกตนี่หว่าอ้อ ได้ ตัวสุดท้าย อยู่นู้น
เก็บสุด เฮ้ยมันไม่ได้พันเลือดด้วยมันไม่ได้พันเพจ เฮ้ยแต่ลองมันผลักตรงนี้ลองมันผลักตรงนี้มันมันมันผลักอย่างนี้เลยเนี่ยอย่าลองมันผลักไม่
นั่นไง
เนี่ยว่าแล้วว่าแล้วเจ้ายัง
ไม่ใช่ ไอโอ้
แค่นี้อย่างนี้ลองลอง
มันชอบดูตรงนี้วะ
ไม่พวกนี้มันเล่นเหลี่ยมผักนี่ เฮ้ยห้ามแม่หน่อยใช้สกิลสามอะ ระวังโลกมันหักได้แล้วมันหักได้
โอ้โห จะทันไหมวะเนี่ย สวย
ทัน
โอ้เกือบ โอ้ ถ้าไม่โดนมันผลักนะจบแล้วเนี่ย โอ้ แต่ผมไม่ได้ใช้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ <laughs>
อ่าอืม
อุ้ยแถบกูมันปิงมันมีแถบปิงเอาเอลเลียนก่อนดิ
ทำเพื่อคลิปครับทำเพื่อคลิป <laughs> ผมทำเพื่อคลิปเล่นเพื่อคลิปครับ หยอกเล่น
จะมา
ขอโทษทีเว้ย มันเป็นคลิป ไม่อยากทำหรอก แต่เพื่อคลิป
แถบมัน ไม่ใช่หรอกแถบมันปิง ขอหาว่าทีมเมอร์
คนอยาก
เออ เดี๋ยวเขาหาว่า teamer <laughs> เดี๋ยวคนดูหาอีกว่า teamer เลยไม่อยาก
เออเดี๋ยว
เลยไม่อยากจะ ไม่แทง
ยิงไม่ ถูก
ไปไล่แทงต่อ
โดนโดนโดน โดน กลับแล้ว ไม่ได้ว่ะ ไอ้กูโดนแล้ว
นั่นนั่นนั่น นั่นเอลเลียสตายแล้วชะตากรรมมันจะมาตกอยู่ที่ใครวะเนี่ยทีนี้หนีกัน
เสียบ ไปนะจะเอาใครวะ ตรงนี้เป็นฮีโร่
อยู่
เป็นฮีโร่
แถบปิงว่ะอยู่ใกล้แถบปลอดภัยสุดเพราะแถบมันปิง
เฮ้ยคนปิงมันน่ากลัวนะกูไม่เอาคนปิงก่อนนะ
อยู่อยู่อยู่ใกล้แถบปลอดภัยสุด ทำไมมันกด
เหลือคนเนี่ยไม่
นั่น
คน
จะข้ามคนแรกแบบ
กล่องข้าวเหนียวเดี๋ยวแถบแถบมันอยู่บนภูเขา
เอา เอาแถบให้มันปิงก่อนเอาแถบให้มันปิงก่อน
นาย นายจะวิ่งไปไหนแถบมันอยู่บนภูเขาอยู่แล้วตอนแรกอะ เชื่อเราเพราะเราอยู่กับมัน
แถบมันปิงเว้ยเอาแถบปิงก่อนดิมันแถบปิงมันน่ากลัวจะตาย
ไม่โดนเว้ย <laughs> ไม่โดนเว้ย
แต่ประเด็นอะคือกูไม่น่าติดเตียงเลยนะมันเก็บ บ้างเลย แต่จะเป็นทำทั้งหมด
เดี๋ยวเขา กูจะเดินจะเดินอยู่กับแถบ ไม่โดน กูบอกแล้วให้เอาแถบก่อนเว้ยมันปิง
แถบปิงนะครับแถบปิง
แถบมันน่ากลัวอยู่แถบมันน่ากลัว
ไป
แถบปิ้งมันน่ากลัว น่ากลัวจะตาย แถบปิ้งเฮ้ยมึงเอาแชมป์เกาหลีเลยเหรอวะ เยี่ยไปโดน มึงระวังด้วยมันจุกหูหายนะ เฮ้ยไอ้ลูก
หายไปไหนวะ
ไม่ได้
หายไปไหนแล้ววะ
โอเค
เอาแชร์เลยโอ้ไม่ทัน
ได้ถามผู้ประสาท
อย่าใช้แถบ
เฮ้ยไอแชนมันจะทะไอแชนมันจะเล่นให้ดูเว้ยว่าไมโซนสี่ควรเล่นยังไง
ไม่อยากรู้
ก็ไอแชนมันใช้ไมโซนสี่อ่ะ
ปล่อยให้มันใช้ไม่ได้กูจะสนใจไม่ได้ ปล่อยให้มันเล่นมาดิมันกูไม่ใช่ตัวของมันซะหน่อย
โซนสาม
ทำไมมันกดไม่ไปวะเนี่ย
เฮ้ยทำไม
อ่ะแล้วคุณดูดูนะครับว่าจิตใจคนเรามันเป็นยังไงอะไรยังไง
และนี่คือตาที่ Slasher Milestone สี่เล่นโคตรโง่
ไหนทุกคนมีใครเล่น Slasher Milestone สี่ได้เก่งไหม มาทดสอบหน่อย ส่งชื่อมาแล้วผมจะ add ไปถ้าไม่รับผมไม่ทดสอบแล้วนะ ผมจะทดสอบว่าคุณจะเล่น Slasher ได้เก่งแค่ไหน แล้วผมรับแค่ Milestone สี่นะปราบ
และนี่คือตาที่โคตรจะหัวร้อน
ไม่ต้องไม่ต้องต่อยไม่ต้องต่อย
ไม่ทันหรอกไม่ทัน
โอ้มันเกรียนว่ะ
และเมื่อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กับ คูคิดมาเจอกัน
อือหือเอาแล้วไง
ตามมันน่ะ เห็นไหม
เอาหายไปแล้วไม่นะ
มองหลังหลัง คิดว่ามองหลัง นี่มันน่ากลัวเว้ย อีคนนี้มันน่ากลัวว่ะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วเราปาแล้ว
อือหือ มันเห็นว่ะ เอ้ย ยังไม่ทันได้เข้าไอ้นี้เลย เอ่อ แอล เอ็ม เอส
และตอนที่ผมเล่นคูคิด Milestone สี่
หนี
ตามไปอ่ะ
น้องตามหา ไม่อยู่นี่อีกสาม
ก็ต้องอยู่ที่คนเดียวอ่ะ ที่ไปดู
เออมันปิงอ่ะ
ที่มันรู้
ตัวปลอมเหรอ
โอ้ยก็
โอ้โหโดนตัวปลอมว่ะเสียดายจัง
และนี่คือตอนผมเล่นคูคิดไมล์โตนสี่นอกรอบ
เอออันนี้ถ่ายเอ้า เมื่อกี้ที่เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วอันนี้นอกรอบไง
เราถ่ายถ่ายเรื่องอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้นายเกรียนมากเลย
เกียร์ใช่ไหมใช่ไหมมีแต่ตกอยู่
อะไรวะ จุ๊บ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 
ใช่ละ กูเอา
เนี่ยโมโหหรือเปล่าเนี่ยหัวร้อนหรือเปล่า
เป็นครับเราเป็นหมด เป็นหมด ช้าขึ้นรถ เออหมด
เอาด่าแม่ตัวเอง
วางสายเลยแค่นี้แหละเดี๋ยวไปชาร์จเป็นเรื่อง
แต่มันใช่เหรอว่าไอ้กูแม่งด่าแม่ตัวเอง
ใครยืนรับวะน่ะ
เอ้ยไอเอาคามูน อืมมันไวจังวะ ไอ้กู
เฮ้ยมันจุกเก่งจังอะ
เอามันให้ตายก่อนไม่มันจุกเก่ง มันซูเปอร์ไงมันซูเปอร์ เออมัน ซูเปอร์มันส่วนใหญ่มัน จุกเก่งซูเปอร์จุกเก่ง มันแอบอยู่เนี่ย
เอาหายหาย
โคนมันโคน
โหเลือดเหลือหกหกหกเลือดโคตรอัปปีเลย มาลอกรอบต่อไปไอไอโมลี่อยู่ไหนวะ
โอเคต้องอีกสิ
อ้าวมันยังไม่ตายเหรอตัวปลอมเหรอ
ไปแล้วยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอโมลี่อยู่ไหน หมูเห็นไอโมลี่ไหม
มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นข้างบนนะ มาเจอ เฮ้ยระวังพุ่งเว้ยระวังพุ่ง
อ๋อแล้วมันลงมาตามทำไมวะเนี่ย
ไปแล้ว
อ่ะรอบนี้ไฟมีหวังเลย
มอลลี่มันต้องฆ่าคนที่มันรู้เป็นเลย
ก็นี่ไอ้นี่อะจูเปอร์อะ
ไม่ลูเปอร์ลูเปอร์ลูเปอร์ส่วนใหญ่เขาจูเป็น
โอ้โดนต่อย ทันไหมวะเนี่ย
เป็นลูกไต
แตก
แบบก่อน ไม่แบบก่อนแบบเหลือเหลือ
ยังไงวะ
ไม่เดี๋ยวพี่กูไม่เอา เดี๋ยว
โอ้โห อื้อหือ โอ้ my god โอ้ยเว้ยผู้คิดเวลร้อยสิบเก้า เฮ้ย
หนึ่งเกิด ให้มันเถียโร
อ่ะทุกคน
ไม่ต้อง
ทุกทุกคนดูนะ ดูนะ <laughs> ว่า ว่าตอนเล่นจริงกับนอกรอบมันต่างกันแค่ไหน โอเคเลยจบคลิป จบคลิปของจริงแล้วทีนี้ อุ้ย